ได้ นู่นคุณต่อสู้อยู่นู่นเว้ย เออ โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้แล้ว เอาไปหักเลย
อะไรเนี่ย นี่คือผู้ร้องไห้นะครับโดนทุบหัวไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ คลิปนี้เอาลง YouTube แน่นอนครับ ฝุ่นกระจายครับ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเยี่ยมไม่จะหักแล้ว
ไออาร์ตเป็นไรอาร์ต
เยี่ยมแม่งเข้า
เดี๋ยวดูนะครับแฮมเมอร์ยังไม่จบไอ้ ดูดู มาแล้วเว้ยมันจะมาทุบตะกล้องแล้วเว้ย โอ้ย
เยี่ยมันมีคนส่วนเยี่ยเม็ด